สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับ Who is the One ของเราในวันนี้ทาง จี เอส Team ของเราภูมิใจที่จะนำเสนอความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของ Gold Diamond Director ธนวัฒน์สุภารวยทรัพย์ ซึ่งท่านอยู่ที่อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เองครับ
อ่าพอจะทราบกันแล้วนะคะว่า Who is the one ของเราวันนี้คือใคร นั่นก็คือ จี ดี ดี ธนวัฒน์รวยทรัพย์นั่นเองค่ะ ที่วันนี้นะคะทางคณะ จี เอส Team นะคะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับความสำเร็จนะคะ ที่เกิดขึ้นที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งน่าอึ้งเลยทีเดียวค่ะ ค่ะพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยไม่ต้องงงนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันอ่ะงงนิดนึงนะคะ ต้องขออนุญาตเพราะวันนี้นะคะ ทางคณะ จี เอส Team นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์นะคะ ถึงความสำเร็จที่พี่ตุ้ยได้รับในธุรกิจกาโน่ขออนุญาตได้ก่อนได้ไหมคะ
โอ้ยงั้นด้วยความยินดีครับเชิญครับโอ้สุดๆเลย
ขอบคุณอ่าขอบคุณค่ะ
ได้
ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เอกก็พร้อมแล้วค่ะ ที่จะนำท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ไปสัมผัสกับความสำเร็จที่น่าทึ่งน่าอึ้งนะคะ ของ Who is the one ของเราในวันนี้ นั่นก็คือ จี ดี ดี ธนวัฒน์รวยทรัพย์นะคะ หรือว่าพี่ตุ้ยของเรานั่นเองค่ะ และเอเชื่อว่าตอนนี้นะคะ Who is the one ของเราก็พร้อมแล้วเช่นกันนะคะ ก่อนอื่นเลยไม่ทราบว่าช่วงนี้พี่ตุ้ยสบายดีหรือเปล่าคะ
ตอนนี้สบายดีมากครับแล้วก็สบายดียิ่งขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ และวันนี้นะคะต้องบอกว่าเรามาถึงอำเภอลาดบัวหลวง ซึ่งต้องถือว่ามีชื่อเสียงนะคะ ในเรื่องของการผลิตเคียวเกี่ยวข้าวค่ะ แล้วไม่ทราบว่าวันนี้ถ้าเออยากได้นะคะเคียวเกี่ยวข้าวยี่ห้อคมดีที่พี่ตุ้ยเป็นผู้ผลิตขึ้นเองสักสองเล่มมีพอจะมีให้เอไหมคะ
โอ้โหตอนนี้เคียวที่ผมผลิตเองไม่มีแล้วครับเพราะว่าจาก มีบริษัทผลิตรถเกี่ยวขึ้นมารถเกี่ยวข้าวนะฮะ ผมก็เลย ไม่ได้ทำอีกแล้วนะฮะตอนนี้
ก็ถือว่าอยู่กับธุรกิจงานบุญกาโน่เต็มตัวเต็มเวลานะคะ แล้วไม่ทราบว่าพี่ตุ้ยอยู่กับงานบุญกาโน่ประมาณกี่ปีแล้วคะ
ก็ถ้านับได้ก็ประมาณห้าปีกว่าแล้วครับตอนนี้นะฮะ
ค่ะห้าปีกว่ากับธุรกิจกาโน่จากจุดเริ่มต้นค่ะพี่ตุ้ยเริ่มต้นกับธุรกิจงานบุญกาโน่ได้อย่างไรคะ
ก่อนที่ผมจะเริ่มต้นในธุรกิจกาโน่นะครับในช่วงนั้นผมทำเคียวเกี่ยวข้าว ส่งหลายจังหวัดอยู่นะฮะทั้งขายส่งขายปลีกแต่พอดีครับ ในยุคปัจจุบันก็คือเทคโนโลยีเข้ามามีรถเกี่ยวข้าวเข้ามาทำให้ผมต้องยุบกิจการในการตีเคียวเกี่ยวข้าวส่งแล้วทำอะไรครับตอนนี้ผมก็เลยออกขายของตามตลาดนัดโดยการรับมีดขวานจอบจากหมู่บ้านมีดอรัญญิกที่ผมเกิดนั่นเองออกขายของตามตลาดนัดนะครับขายอยู่พักหนึ่งครับช่วงในปีปลายปีฮะปลายปีสี่สองก็มีคนรู้จักครับมาแนะนำให้รู้จักกับธุรกิจกาโน่แต่อะไรเกิดขึ้นครับแม่บ้านของผมครับ ไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยสมัครด้วยความเกรงใจแล้วก็ขึ้นหลังตู้ไปเลยครับสองปีกว่า แต่พอเข้าปีที่สามเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ สายงานของผมหนึ่งสายงานครับเขาเกิด work ขึ้นมาครับมีรายได้มาหาผมถึง แปดพัน กว่าบาททำให้ผมขึ้นตำแหน่งดีนะฮะแค่ ถึง แปดพัน กว่าในช่วงนั้นนะครับครั้งแรกเลยนะครับที่ได้ได้รับเงินจากบริษัท และในช่วงนั้นก็ได้พี่เลี้ยงดีครับคุณกรการวงศ์ทองแท้ซึ่งเป็นวิทยากรของบริษัท ได้ให้ความรู้ของผมในช่วงแรกๆเลยทำให้ผม work งานแล้วประสบความสำเร็จแบบยิ่งแบบอย่างรวดเร็วนะครับในในช่วงนั้นเพราะฉะนั้น เชื่อไหมครับถึงวันนี้ผมยังนึกเสียดายเลยครับว่า ผมลงมือทำธุรกิจกาโน่ช้าไปถึงสามปีเลยทีเดียวครับ
ค่ะ และไม่ทราบว่า ห้า ปีกว่านะคะ กับธุรกิจงานบุญกาโน่เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรกับพี่ตุ้ยและครอบครัวบ้างคะ
ครับในห้าปีที่ผ่านมานะครับ มันเป็นอะไรที่เข็มขัดสั้นจริงๆสำหรับธุรกิจกาโน่ที่ให้กับผมนะครับเข็มขัดสั้นก็คือคาดไม่ถึงนะครับ เพราะเพราะอะไรรู้ไหมฮะความรู้ป สี่ อย่างผมใครจะคิดนะครับว่าจะได้ถึงขนาดนี้นะครับ ผมได้จากธุรกิจกาโน่นั้นไม่ว่าจะเป็น รถครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะผมขับรถปิกอัพ ชื่อว่านางฟ้าของผมออกขายของตามตลาดนัดอยู่ผมเปลี่ยนครับ จากการขายของตามตลาดนัดเปลี่ยนจากรับคนเข้าประชุมหาความรู้และขยายธุรกิจและก็ได้สมใจครับ คันที่สองของผมครับเป็น นิสสัน ซันนี่นีโอป้ายแดงครับที่เงินล้วนๆครับจากบริษัทกาโน่ที่ให้กับผมครับผมให้ชื่อว่าอะไรรู้ไหมฮะนางสวรรค์ครับนะครับนางสวรรค์ของผมและยังไม่พอครับกาโน่ยังให้อะไรอีกไหมครับบ้านครับบ้านที่ผมผ่อนไว้ที่บอกว่าเข้าธนาคารไว้ยี่สิบปี เชื่อไหมครับว่าผมทำธุรกิจกาโน่ปีกว่าๆผมสามารถเอาโฉนดจากธนาคารกลับบ้านได้ครับเพราะนั้นแล้วก็บ้านหลังที่สองอีก เห็นไหมฮะบ้านหลังที่สองก็คือหมู่บ้านซื่อตรงเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นอีกครับใกล้กับจังหวัดปทุมธานีซื้อให้ลูกๆอยู่กันเพราะว่าเขาทำงานที่จังหวัดปทุมและก็ในย่านใกล้เคียงก็ให้ลูกๆอยู่กันแต่ผมก็ยังอยู่บ้านหลังเดิมอยู่เพราะฉะนั้นและยังไม่พออีกครับกาโน่ให้อะไรอยู่ครับ การท่องเที่ยว โปรโมชั่นท่องเที่ยวนี่ถ้าใครทำได้บริษัทให้จริงๆครับผมไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าผมนะครับความรู้ก็แค่นี้อาชีพก็คือช่างตีเหล็กแต่พอมาทำธุรกิจกาโน่จะได้ท่องเที่ยวต่างประเทศเหมือนเที่ยวต่างจังหวัดกันเลยครับประเทศที่หนึ่งนะครับไปคุนหมิงนะครับประเทศจีน และประเทศที่สองครับไปประเทศมาเลเซียครับชมโมเดิร์นฟาร์มเห็ดหลินจือนะครับของบริษัทกาโน่เอ็กเซลเอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดเป็นไงครับพูดให้เต็มๆกันไปเลย ประเทศที่สามครับประเทศเกาหลี ประเทศที่สี่ครับจะว่าเป็นจีนเหมือนกันก็คือเซี่ยงไฮ้ ประเทศที่ห้าครับออสเตรเลียอีกโอ้โหและประเทศที่หก เมื่อมันมานี่คือดูไบครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ว่าเนรมิตทะเลทรายให้เป็นเมืองที่เป็นเมืองสวรรค์ได้เลยครับนี่คือการได้จากบริษัทกาโน่ที่ยิ่งใหญ่และอะไรอีกไหมครับที่ผมภูมิใจมากที่สุดเลย นะครับ ที่ผมทำธุรกิจกาโน่ผมก็เลยนำพี่น้องตระกูลรวยทรัพย์ค่อยๆสื่อสารให้แนะนำกันเข้ามา ตอนนี้ประสบความสำเร็จนะฮะ ตำแหน่งสูงสุดในบริษัทกาโน่ถึงสี่รหัสหรือสี่คนแล้ว อย่างผมหนึ่งนะครับคนที่สองที่ผมไปบอกน้องสาวก็คือน้องเอของผมครับใครฮะ กมลพรชังอินเพราะว่าเขาต้องเป็นชังอินครับเพราะว่าต้องเปลี่ยนนามสกุลเพราะแต่งงานแล้วน้องเอของผมก็ได้ เป็น Silver Director ไปแล้วแล้วก็รถป้ายแดงอีกหนึ่งคันแล้วรายได้ตรงนี้เป็นที่พอใจครับและน้องชายของผมอีกคนหนึ่งกิตติรัตน์รวยทรัพย์คนที่สองนะครับนั่นอาชีพเดิมเขาก็คือขายของรถเล่ครับแต่ก็มาเป็นดีๆตำแหน่งสูงสุดของบริษัท ก็ถอยรถใหม่มาอีกคันหนึ่งแล้วก็รายได้ก็เป็นที่พอใจครับเลิกขายรถเล่ไปแล้วนะครับคนที่สามของผมนะครับพี่ชายของผมใช้รหัสลูกสาว เอามาทำธุรกิจตรงนี้ผลที่สุดครับ รหัสลูกสาวกลายเป็น Diamond ไปแล้วแล้วตัวเขาเองล่ะครับเป็นอะไรครับ พ่อ Diamond ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นและรายได้ตอนนี้เป็นที่พอใจเป็นไงครับตระกูลรวยทรัพย์ของผมสมชื่อรวยทรัพย์ไหมครับเพราะฉะนั้น ผมเสียดายครับที่ผ่านมานะครับทิ้งเวลาช้าไปหน่อยที่ว่ากว่าจะลงมือได้เพราะฉะนั้นทุกท่านครับเมื่อรู้ตรงนี้แล้วอย่าช้าเหมือนผมนะครับ รู้ถ้าใครรู้วันนี้รีบลงมือสักวันนี้นะครับจะมีวันนี้ที่ดีที่สุดและวันนี้กาโน่ให้ผมมากมายครับที่ผ่านมา และอนาคต บริษัทกาโน่จะให้อะไรผมอีกมากมายผมหวังว่าต้องมากกว่านี้แน่นอนครับใช่ไหมครับทุกท่านครับเริ่มลงมือได้เลยวันนี้ครับ
เอเชื่อนะคะว่าวันนี้มีนักธุรกิจรุ่นใหม่หลาย ๆ ท่านที่กำลังมองความสำเร็จของพี่ตุ้ยเพื่อเป็นต้นแบบค่ะท้ายนี้พี่ตุ้ยมีข้อคิดนะคะ หรือว่าเคล็ดลับสำหรับการทำงานให้ประสบความสำเร็จอะไรที่จะฝากให้กับน้อง ๆ นักธุรกิจรุ่นใหม่บ้างคะ
ครับถือว่าในปัจจุบันนี้ธุรกิจกาโน่ทำง่ายกว่าเมื่อก่อนมากเลยครับ และถ้าในเรื่องของ ข้อคิดเป็นเทคนิควิธีการก็คือของผมมีอยู่สามข้อครับฝากไว้ในด้านของ รู้เร็ว ให้เร็วได้เร็ว ข้อที่หนึ่งก็คือรู้ให้เร็วครับอย่าช้าเหมือนผมนะครับเพราะถ้าเราทำอะไรแล้วเรารู้เร็วเนี่ยเราจะทำธุรกิจ หรือทำงานอะไรก็แล้วแต่เราจะทำได้ง่ายเพราะฉะนั้นตรงนี้เรารู้ว่าการโน่แล้วเรารู้นะครับว่า สินค้าดียังไงแผนการตลาดดียังไงครับรู้ให้เร็วนะครับและการทำธุรกิจทำยังไงให้รู้ให้เร็วครับเรียนรู้ให้เร็ว ข้อที่สองครับให้ให้เร็วเมื่อเรารู้แล้วให้โอกาสคนอื่นให้เร็วครับเพราะว่าระบบนี้เป็นระบบเครือข่ายถ้า เราไปให้เขารู้เร็วแล้วเขาขยายไปเยอะๆแล้ว และมันจะเกี่ยวข้องไปถึงข้อที่สามก็คือเราจะได้เร็วครับเพราะฉะนั้นวันนี้ รู้เร็วให้เร็วแล้วเราจะได้เร็วจำไว้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งผมขอฝากครับ ฝากขอบคุณนะครับฝากขอบคุณท่านมิสเตอร์เลียวซุนเจ๋งผู้ค้นคิดหลินจือหกสายพันธุ์นะครับที่ทำให้พวกเราผมและพวกพี่น้องและก็พวกพ้องของผมและก็อีกมากมายทำให้สุขภาพดีและก็ขอขอบคุณท่านสาเลมอานาดีครับซึ่งเป็น ซี อี โอ ของบริษัทกาโน่ของเรานะครับ ที่ทำให้ เครือข่ายแล้ว ขยายงานบุญในในประเทศไทยของเรานะครับและก็ขอขอบคุณ upline ของผมครับถ้าไม่มีเขาไม่มีผมวันนี้ก็คือคุณทวีศักดิ์คงธรรมนะครับและก็ขอขอบคุณนี่นะครับ ทีมงานของผมทั้งหมดที่เขาเรียกว่า downline ครับแต่จริงๆแล้วผมใช้คำว่าผู้ร่วมธุรกิจของผมนั่นเองขอขอบคุณครับที่ให้ความรักให้ความเชื่อใจให้ความสามัคคีจนผมมีวันนี้ และก็ขอขอบคุณ sideline ทุกคนของบริษัทกาโน่ครับ ที่มาร่วมให้เป็นกำลังใจกันตลอดเวลาครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันตลอดเวลานะครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับและผมหวังว่า ในวันนี้ข้อคิดของผมหรือว่าการปันประสบการณ์ของผมอาจจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกท่านทำให้ทุกท่านครับไม่ไกลนี้ทุกท่านต้องประสบความสำเร็จผมหวังว่าผมจะได้แสดงความยินดีกับทุกท่านบนเวทีเกียรติยศ ในเวลาอันไม่ช้านี้ครับ
ค่ะวันนี้นะคะธุรกิจกาโน่เป็นธุรกิจงานบุญใหญ่ค่ะ ที่กระจายโอกาสแห่งความสำเร็จให้กับมหาชนคนไทยนะคะ ทุกสาขาอาชีพ เพราะฉะนั้นนะคะ Who is the one ครั้งต่อไปจะเป็นใคร หรืออาจเป็นคุณ เตรียมรอพบกับเอนะคะ